อืมออกนาเนาะ ออกนาเนาะ ออกนาเนาะ จะได้จังเข้ามาเนาะ เนาะ มื้อแลงจังเข้ามาเนาะ เนาะลูกเนาะ ปะ ออกนา อีหล่าหั้นก็ตื่นบ่ อู้มาใส่รถแล้วแหละ ไป ออกนาเนาะ ออกนาเนาะ เอ้ยไปหาพ่อเฒ่ามีไปบ่ เฮ้อ เออ พ่อจะเอาเอื้อยหอมเบิ่งเงินขึ้นรถพู้น ลมลม ออกไปเบิ่งแม่เฒ่ารวยเต้นรถแห่เนาะลูกเนาะ เนาะ ไปเบิ่งแม่เฒ่ารวยเต้นรถแห่เนาะ เนาะ หล่ามักขี่รถบ่ ขี่รถเลาะเนาะ ไป ไป เว้ยขี่รถ ขี่รถ ขี่รถออกนาหน่อยเลยเนาะ อย่าไห้เด้อจักหน่อยก็ฮอดนาเด้อลูกเด้อ เฮานั่งนำกันเนาะ เฮานั่งนำกันในนี่เนาะ มา ทงตีนกับคนละสีโอ้ยทงตีนกับคนละสีมันหนาวนี่
เอออะไรขี่รถมา
โอ้ไปไปออกหน้าออกหน้า ออกหน้าออกหน้าออกหน้าพังเพลงบ่ พังบ่พังเพลง ตนคุ้มเพลงไรเด้อหน่อยเลย อย่าขี่ไว้หลายมันคุ้มนี่เฮ้ย โอ้ยนี่ มันคุ้มนี่นะหน่อยเลย หัวโคนไปแล้วนะลูกเนาะ เพิ่นตื่นหน่อยเพิ่นตกใจบ่จังอ้อย โอ้ย นอนตาตีมกล้องอยู่ <laughs> หลาตกใจบ่ นอนนั่งก็ตื่นจะเข้าพาไปไสบ่ลูก ค่อยขี่หน่อยหลายมันคุ้มเนาะ คุ้มหลายอะลี หมวกชี้หนึ่งบ่ เอียงชี้หนึ่งซบมือกับคนละสีบ่ สูงกะ คนละสีบ่ บ่เลย เว้าหยังก็เซยอยู่ตาตีมกล้องก็ตื่นนอนน่ะ เขาพาออกนา ยังบ่ได้ตื่นซ้ำเขาอุ้มโลด
โอ้ข้าวแล้ว
อุ้มพาออกนาโลด ยังบ่ทันได้ตื่นซ้ำหน่อยเลย เขาเจ้าสิแห่ เอารถแห่มาตั้งไว้อยู่นาเนาะ แห่ลงไปบ่อนวัดใหม่เปิดเส้นทางใหม่
ขับบริได้ นั่งรถโลก
อ้อ กระต่ายน้อยมาหน้าแล้ว
เป็นแต่หา
แต่บ่เจอไผไผก็ลงวัดบ่แล้วเนาะ
อ่า
แล้วออกมาหน้าพอถามีชิมาอยู่บ่มานี่ แม่ถาวรก็บ่อยู่แม่ถาวรไปเฮ็ดกิน ไปเฮ็ดกินจื้ออยู่บ่นี่ เฮือนจะเคยอยู่ได้เนี่ย ร้อย
อืม
เฮือนจะเคยอยู่สามเดือนผู้ใด
แต่เกิดบ่
อือ ไปไปนอนลิน ยังบ่ได้เอาอู่มาแม่ลืม บ่หนาวอยู่นี่เนาะเฮ้ยเนาะ อยู่เฮือนเฮาน่ะเย็นเย็น
เฮ้
นี่
นี่ โอ้มาอยู่ไสนี่ โอ้บ่
เพดานที่คุณเคย ว่า นี่ มานี่ฮอดแล้วอีลอยมาแกะออกมา อืม เช็ดผมมาใส่นี่ นี่ ฮอด ขวำแล้วตกบ่อนซำนี้บ่ได้อยู่แล้ว เฮ้ย หืม ปากแห้งเลย กินน้ำเนาะ
ว้าย
ออกมาลิ้นน้ำมันโชว์แล้วสินะ
เอออ๋ออ๋ออ๋อ คิดฮอดบ่เว้ย คือได้กลับมาอีก มาทำไมไม่อายบ้านนาและนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา หืม หืมคิดฮอดไป คิดฮอดไปพี่ ลุกลุกลุก
อย่าขม
ลุกลุก แข็งแรงไวถึงจะสิไปนะพี่น้อง
มันอยากคานแล้วกำลังกระดึบกระดึบ
สองสามเดือนสิไปแล้ว มันแข็งแรง
เขาสิขึ้นมาในรถแห่แห่จังโมง
เขาสิขึ้นมาบ่ายโมงบ่ายนี่แหละ ให้เตรียม
นั่นแม่เทาลี่มาแล้ว ถ้าเต้นรถแห่โลด
อุ้ยมาแต่งโตเลยพี่น้องสบายดีพี่น้อง รูดโซ่ได้มั้งนี่นะ
อีหยังได้อีหยังแม่อะนะ
รูดโซ่รูดโซ่เว้ย
เขามาขายของบ่
นุ่งสบายสหาบาท
รูดโซ่เว้ย ออกมายังนอก
เด้ย่างเด้ใส่เสื้อใหม่มาให้ลูก
คือพ่อก็ ใส่เสื้อใหม่มาให้เลยลูก
มาเบิ่งไปถามเต้นรถแห่ใช่เลย
เออโอ้ตายแล้วกู
เตรียมเลย
เออเตรียมเอารถลงไปรับเอาด้วยร้อยไม่เท่ามึงน่ะ
สิเป็นลมบ่
เออจะเป็นลม
เฮ้ย ลูกใครนี่
มากระเป๋าอันไปนอใส่นี่
ไม่ยกสิไปใช่แล้วเนาะป้า
ไปหาเต็นรถแห่จ้ะก่อนกราบสวัสดีพี่น้อง
พุงตาก็ตาชิงวัน เอ้ยแม่กำลังสิไปเต้นรถแห่เบิ่งนี่ ว่าว่าสิเอารถแห่มาจอดอยู่ในอัน เฮือนน่ะ บ่แล้วเพราะว่าแห่แล้วพี่น้อง แล้วพอบ่ได้เอาขึ้นมา แห่แล้ว แม่เตรียมเตียวเต็มยศพี่น้อง สิไปเต้นอันรถแห่ โอ้สุดแม่น้องเมย อีแม่สะบุญ พากันห่างว่าสิได้เต้นอยู่นี่แห่ลงไปวัดใหม่ ผู้อยู่บ้านโศกตังตูนพุ่นพี่น้อง
สาวเสือลายเห็นแล้ววันนี้พี่น้อง แม่น้องเมย โอ้ แห่มาแล้ว โอ้ เอาละแม่ยายบุญ
ขอบใจเจ้าภาพกันแล้วกันเด้
เอาเฮ็ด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 
อ ยาวยาว
ไปโอ้ยแม่ทารุณ อ้าว อ้าวเฮ็ดแล้ว แม่สาวลีแม่สาวลุ้นแม่สาววอน แม่สาวบุญพี่น้อง รถแห่มาฮอดแล้วพี่น้อง แม่น้องเมยจับกระโมงพี่น้อง แม่น้องเมยน่ะม่วนกว่าหมู่ เบิ่ง แม่เฒ่าบุญ แม่เฒ่าบุญพี่น้องมึง แม่สอนพี่น้อง จักจะไปทางใดเจแหล่บ่เห็น เอาเฮ็ด <laughs> ไปแม่เอ้ยไปแม่ แม่ลูกอ่อนละ แม่แม่สอนน่ะ แม่น้องเมยน่ะจับกว่าหมู่พี่น้องเบิ่งสุด มาเด้อพี่น้องมาม่วนเนาะ เต้นรถแห่ บุญสังฆทานบ้านพี่น้อง เปิดทางใหม่ คันว่าฮอดยามม่วนแล้วครอบครัวเฮานี่ม่วนก็คือม่วนพี่น้องยามเฮ็ดเวียกก็คือเฮ็ดเวียก เออ ก็เดี๋ยวเมามา มันยังแดดยังอันแหบอยู่พี่น้อง เลยบ่ค่อยเต้นมาได้ คนก็เจ้ากำลังเริ่มมาแล้ว ก็เจ้าก็เริ่มเริ่มมาพี่น้องสิมาเต้นกันอยู่พี่ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้จบไปส่ำนี้เด้อเนาะ ไปแล้วสบายดี ยาวยาว